สวัสดีค่ะ เมนูอาหารเช้ามาอีกแล้วค่ะ วันนี้มาชวนเพื่อนทำข้าวห่อไข่ ถ้าเพื่อนจำกันได้ช่องฉันทำได้ได้ทำซาลาเปาหมูหมัก หมูหมักที่เราหมักไว้มันเหลือค่ะ ครึ่งๆเลยแล้วก็มาปรับเป็นอาหารเช้าได้ค่ะ โดยเอามาคลุกกับข้าวแบบนี้ แล้วขยำแล้วปั้นใส่ต้นหอมซอย ปั้นเป็นก้อนกลมๆค่ะ เมื่อปั้นข้าวเสร็จมาทำในส่วนของไข่ใช้ไข่ไก่สี่ฟองค่ะ แล้วปรุงรสด้วยซอส แล้วแต่ที่เราจะชอบค่ะ หรือเครื่องปรุงอื่นๆก็ได้ซีรีส์กระทะหลุมอาหารเช้าก็มาค่ะ ตั้งกระทะค่ะ ใช้ไฟอ่อนๆ ใส่เนยนิดนึง เนยจืดนะคะ แล้วจี่หรือว่าทอดหมูที่เราปั้นผสมกับข้าวไว้เมื่อกี้ค่ะ ทั้งสองด้านจนกว่าหมูจะสุกค่ะ จะทำทีละสองชิ้นค่ะ พอจี่ข้าวสองชิ้น ให้หมูสุกทั้งสองด้านแล้วก็ใส่ไข่ อีกสองช่องที่เหลือค่ะ แล้วตักข้าวที่สุกแล้วค่ะ ไปใส่ในไข่ แล้วนำไข่มาเทใส่กระทะที่เหลือค่ะ อีกสองหลุม เพื่อที่จะห่อไข่ค่ะ แค่นี้ก็ได้ข้าวห่อไข่ ข้าวห่อไข่ทำง่ายๆค่ะ แค่เอาข้าวมาคลุกกับหมูหมักที่เราหมักเอาไว้ค่ะ แล้วก็มีไข่ ค่ะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องฉันทำได้ด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ